ครับ ข้อสอง สิบยกกำลังสี่ สิบกำลังสี่คืออะไรสิบคูณกันสี่ทีสิบคูณสิบคูณสิบคูณสิบ อ่า อันนี้ครูขออนุญาตเขียนหน่อยนึงนะครูมีเทคนิคให้ สิบคูณสิบคูณสิบคูณสิบ สิบคูณกันสี่ที วิธีการทำยังไงก็ใส่หนึ่งแล้วนับเลยมีศูนย์กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์สี่ตัวตอบหนึ่งหมื่นไม่ต้องไปตั้งทดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปตั้งคูณเอาสิบมาคูณกับสิบ โอ้ยวุ่นวายนับอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ต่อครับข้อสามลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสามแปลว่าลบห้าคูณลบห้าคูณลบห้า โอเคไหมลบมีทั้งหมดสามอันเพจคำตอบเป็นลบ ห้ามีสามตัวห้ายี่ห้ายี่ห้าห้าร้อยยี่สิบห้า ตอบ